เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมกับ Dely Gamer ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Sherlock Holmes Chapter 1 นะผมก็เกมที่ รอมานานนะผมกับ Chapter 1 ซึ่งก็วางขายเมื่อนานมาแล้ว เมื่อปีที่แล้วหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ ซึ่งก็เป็น เหมือนจะภาคต่อแต่ก็ไม่ใช่ครับผมประมาณปีที่แล้วของวันที่ 16 พฤศจิกายนครับผม ไวเดียว ก็ เราจะมาเล่นกันนะผม มาเปิดประเดิมกันเลยกับ Chapter 1 ซึ่งก็มีภาคก่อนหน้านี้ อีก 2-3 ภาคครับผม แล้วก็ภาคนี้ที่กำลังจะมาครับ Awaken แต่ในเรื่องของ Chapter 1 นี้จะเกี่ยวกับจากที่ไปอ่านมาน่าเกี่ยวกับการที่ เชอร์ล็อกนะครับผมไปสืบคดีการเสียชีวิตของแม่ตัวเองในเกาะแห่งหนึ่งครับผม มาเริ่มกันเลย Mother Love asks about my room about my room โอเค มาลองดูครับ แปลเท่าที่ได้ แปลมั่วด้วยแหละ รักมากครับผม เชอร์ล็อกโฮมโคตรชอบเลย แบบตั้งแต่ ก็ไม่ได้รู้เรื่องเยอะหรอก
Ginger,
ขิงนั่นคือสิ่ง ที่นาย
that's what you need.
ตั้งแต่ดูโคนันมาก็เริ่มชอบแล้ว
ต้องการเพื่อช่วยให้ลดอาการเมาเรือ
Stuff and you'll see the back of any seasickness.
ที่กลับมาหานาย ขอบคุณที่คอย support ฉันนะจอห์น
For your support, John.
ฉันไม่คิดว่านายจะเอาขิงมา
Suppose you actually brought any ginger?
จริง เหรอ ไม่ ฉัน ไม่ได้เมาเรือสักหน่อย
No, I don't get seasick.
เยี่ยมไปเลย
Terrific. Don't worry, Sherry.
ไม่ต้องห่วงเชอรี่ เรา เกือบถึงโคโรนาแล้ว
We've almost arrived at Cordoba.
เชอร์รี่ด้วยนะ
ฉันสามารถมองเห็นแผ่นดินผ่านหน้าต่างนี้ได้
I can see land through the porthole. So much for docking by tea time.
งั้นพอจอดเทียบ ท่าและจิบชายาม บ่ายก็ดี
The captain seemed more interested in his maids than in his maps.
ดู เหมือนกัปตันจะ สนใจสาวใช้ มากกว่า แผนที่อีกนะ
Oh, is Sherlock grumpy?
เออดูเชอร์ล็อกจะไม่พอใจนะ สู้ๆเรากลับมาที่
Cheer up.
นี่ที่ที่เราเติบโต
We're back where we grew up.
มันน่าตื่นเต้นนะที่เราจะได้รู้ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างหรืออะไรที่ยังเหมือนเดิม
It's exciting. What's changed? What's the same?
เฮ้ฉันเริ่มจะตั้ง คำถาม แล้วว่าการ
I'm starting to question whether the weeks-long journey was worth it.
เดินทางหลายสัปดาห์ที่ ยาวนานนี้มันคุ้มค่าหรือเปล่า
Travelling all this way, enduring this
การเดิน ทางตลอดทางนี้อดทน กับคำสบประมาทเพียงเพื่อจะไปเยี่ยมหลุมศพของแม่
indignity simply to visit a grave.
ก็ตาม
Even if it is my mother's.
มันเป็นเพียงเรื่องไร้สาระของไมครอฟที่ยังวนเวียน
That's just Mycroft's nonsense still rattling around in your head.
อยู่ในหัวของนายพยายามลืมมันไปซะเถอะเหมือนฉัน
Try to forget what he said. I have. I believe it was that this is a performative farce, a feeble excuse to avoid responsibilities, and that there was nothing to be gained from it.
ฉันคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องตลกที่ แสดงออกเป็นข้อ อ้างที่ อ่อนแอที่คอยหลีกเลี่ยงความรับผิด ชอบและไม่ได้อะไรเลย จากมัน นายอยาก จะทำมันใช่ไหมพอแล้วกับความสมเพชและความน่าสงสัย
You wanted to do this. Enough of the self-pity and doubt. So we're a little late.
เรามาช้าไปหน่อยเป็นไง
What of it?
เราจะออกไปที่โรงแรม
We'll retire to the hotel and visit her in the morning.
และได้ออกไปหาเธอในตอนเช้าของวันพรุ่งนี้
It will be worth it.
มันจะคุ้มค่า Thank you มากจอห์น
Thank you, John.
และถ้านายต้องการที่จะแจ้งให้
And if you want to notify the captain's wife of his indiscretions, I will not stand in your way.
ภรรยา ของกัปตัน รู้ถึงเรื่อง ที่ไม่รอบคอบของเขา ฉันจะไม่ขวางทางนาย
Ah, at last.
ในที่สุดฉันก็พร้อม
I'm quite ready to get off this cursed boat.
ที่จะลงจากเรือต้อง สาปลำนี้แล้ว มาเถอะเราจะไปด้วยกัน
Come on. We'll go together.
โอเค ก็น่าจะเดินทางมาถึงแล้วผม ด้วยเรือ ภาคหน้าเห็นเขาเอาเกี่ยวกับ HP Lovecraft มาด้วยครับผม เอามาเกี่ยวข้องกันก็น่าสนใจมากครับ ภาคหน้า Awaken นี่ใครอ่ะ อันนี้คือเชอร์ล็อกตอนเป็นหนุ่มนะครับผม ในเรื่องของภาคนี้ อ๋อ เป็นชาวเมือง โหชิลมาก อยากเล่นเลย ในเรื่องแนวสืบสวนนะผม ซึ่งผมก็ สืบไม่ค่อยเป็นหรอก แต่ก็ต้องมาลองดูครับ เกมดีขนาดนี้ อันนี้คือไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะ กดเข้าเกมมาแล้วอัดเลย ผม
Hey, Sherry, come on, catch up.
เฮ้ยเชอรี่ มานี่แล้ว
Yes, yes.
โอเคครับ ไปไป
Sherlock, don't get lost in this huge garden. Follow the sound of my voice.
โอเค โอเค
Sherlock, don't get lost in this huge garden. Follow the sound of my voice.
ยินดีต้อนรับ
Welcome to Il Palazzo de Lusso, sir.
สู่พาลาโซเดลลูโซครับท่าน
If you need something, sir,
หากว่าท่าน ต้องการสิ่งใด กรุณาถามที่แผนกต้อนรับครับ
please inquire at reception.
โอเคครับ
ยินดีต้อนรับสู่พาลาโซเดลซูโรครับ
Welcome to Il Palazzo del Lusso, sir.
เราแค่ ต้องการลายเซ็นของคุณ
We just need your signature. Would you kindly sign these papers, sir?
ท่าน ช่วยเซ็นเอกสารพวกนี้ได้ไหมครับ
There you are.
Ah, Mr. Holmes.
คุณโฮมครับ ใช่ตอนนี้เราเตรียมห้อง221 ไว้ให้
Yes, we have room 221 prepared for you.
คุณแล้ว
<laughs>
I see it was reserved for two.
ผมเห็นว่ามันถูกจองไว้สำหรับสองคนคุณ
ห้องเดียวกันเลย
Would you like a second key?
ต้องการกุญแจสองดอกไหม โอ้ ไม่เป็นไรครับ เราคิดว่าเราน่าจะ
No,
อยู่ด้วยกันตลอดเยี่ยมไปเลย
I think we'll stick together.
ครับห้องอยู่ชั้นบน
Very good.
ครับเดินขึ้นบันได
Rooms are upstairs, sir.
โอเคครับอยู่ด้วยกันนะ
ไปยินดีต้อนรับสู่โคโรนาครับ
Welcome to Cordona.
Hurry up, Sherlock.
เร็วๆเลยเชอร์ล็อก
See our room.
ฉันต้องการที่จะเห็นห้องของเราแล้ว ฉันหวังว่ามันจะเห็นวิวนอกระเบียงนะ
เราต้องไปไหนนะ
Your room is upstairs, sir.
ชั้นบนนะผม
Number 221.
หมายเลข 200 221 โอเค let's go 29 ทักทายผู้คนได้หรือเปล่า 227 6สวัสดีมาดามครับ คุณผู้หญิง ready ไม่รู้จะพูดอะไร บอกมันให้เราขึ้นบันไดตรงนั้นขึ้นมา แต่เราดันมาทางนี้ เพราะเห็นมันชี้ไปอยู่ มาแล้ว
I apologize, sir, but your room is not yet ready.
ขอโทษด้วยนะครับ แต่ว่าห้องคุณยังไม่พร้อม
Perhaps in the meantime you would like to relax in the foyer?
ครับ
Tonight the restaurant is offering a complimentary marlin ceviche to all our guests.
โอเค
Let's check what they have on offer.
มาไงอ่ะ ใครเนี่ย
Let's check what they have on offer.
อ๋อ เดี๋ยวไปดูของ ก็คือห้องยังจัดอยู่ครับผม เวลามาพักโรงแรมก็จะแบบประมาณนี้ละมั้ง ก็ต้องพักผ่อนนะ
Hey, Sherry,
เฮ้ยเชอ รี่
just our luck.
just out luck อะไร ลูล่า
A medium, John.
หมอดูนักทำนาย
Haven't we been through this already?
จอห์นเราผ่านเรื่องนี้มาแล้วไม่ใช่หรอ ไม่เอาน่าตอนนี้เรายังไม่มีอะไรต้องทำ
Come on, it's not like we've got anything better to
หุย น่าสนใจครับ
ขอโทษ นะครับท่าน
Excuse me, sir, but I believe Mr.
แต่ผมเกรงว่าคุณกรัช
Glatch is conducting his sales at the moment.
ชี่กำลังตรวจตาอยู่ในขณะนี้ บางทีคุณอาจจะสนใจ
Perhaps you'd care to have your portrait drawn while you wait?
วาดภาพเหมือนของคุณในขณะที่รอเขา
Why?
ทำไม ยกโทษให้ผมด้วยทำไม
Pardon? Why should I sit for a portrait?
ผมควรนั่งถ่ายรูป ท่านครับ
Sir,
มันเป็นศิลปะไม่จำเป็นต้องมี
it's art.
คำว่าทำไมแต่มันเป็นเหตุผลของมันเอง
It doesn't need a why. It is its own justification.
ทุก สิ่งล้วนมีเหตุผลไม่ว่าจะเป็นวัตถุ
All things require justification, be they objects, systems, or beliefs.
ระบบหรือความเชื่อ
How about art is the lens through which we see the truth of the world?
เอาเป็นว่า ศิลปะคือเลนส์ที่ ทำให้เรามองเห็นโลกแห่งความจริง ได้ นี่คือการก้าวถอยหลังความ
That's backward.
จริงไม่ใช่ประเด็น
Truth is not subjective and not complicated.
และมัน ไม่ซับซ้อน มันก็แค่ความจริงไม่ว่ามันจะใช่หรือ
It's just the truth. It either is or it isn't.
ไม่ใช่
You do not need a lens to see it, just an open mind.
คุณไม่จำเป็นต้องมอง ผ่านเลนส์เพียงแค่เปิด ใจ
Ha!
ฮะ ซึ่งดูค่อนข้างใกล้ตัว
That seems rather close-minded.
ความจริงก็เหมือนความงามในสายตาของผู้
Truth, like beauty, is in the eye of the beholder.
ชม
So tell me, what do you see?
ดังนั้นบอกผมหน่อยสิว่าคุณเห็นอะไร ก็รูปคนธรรมดา
Mediocrity.
Come now, Sherry, what did he do to deserve that?
ไม่เอาน่า เชอร์รี่เขาทำอะไร ถึงสมควรโดนแบบนั้น
A servant mentioned ceviche at the bar, Sherry.
คนรับใช้บอกว่าที่
You should grab us some and I'll find us a table.
เซวิเช่บาร์เชอร์รี่นายควรไปหยิบอะไรมาให้เรากิน
I'm starving.
นะ ฉันจะไปหาโต๊ะ
A servant mentioned ceviche at the bar, Sherry.
ฉันหิวแล้ว
You should grab us some and I'll find us a table. I'm starving.
โอเค เดี๋ยวค่อยไปแปลครับ อันนี้คือผมก็ ฟังไม่ออกหรอก เพราะถ้ามาอัดคลิปแล้วก็แปลตอนนี้คงไม่ทัน หรือไม่ก็รอตัด เมื่อ กี้เราก็เดินมาแล้วนะมันกดไม่
Okay, time to check. John
If seafood's not to your taste, everyone loves Benedict's batch.
ได้ หรือว่า เรามองไม่เห็นวะ
Our poached eggs with hollandaise sauce.
เบเนดิก ต์ ชื่อคุณนะ คำเนี้ย เหมือนเคยเล่นสักเกมหนึ่งหรือเปล่า เพื่อนนั่งไหน
Sherry, I'm over here with my new...
Cordona's even quieter than I remembered.
โคโรนา เงียบกว่าที่ฉันจำได้ด้วย ซ้ำมันจะเป็นมื้อเย็นที่ยาวนาน
It's going to be a long evening.
เกมนี้เสร็จผมได้เล่น โคน่า 2ต่อแน่
Come now, Sherry.
เอา เกมนี้เป็นสำรองไว้ก่อน
What say we amuse ourselves with a little game?
เดี๋ยวไปโคน่าต่อครับผม What do you have in mind ครับผม
นายกำลังคิดอะไรอยู่ สัญญากับฉันว่า
คิดไงล่ะ
Promise me it isn't nonsense.
ไม่ใช่เรื่องไร้สาระ หลังจากที่ถูกขังอยู่
After being cooped up on that boat, I am
ในเรือลำนั้นเป็นเวลานาน เราก็ ต้องมีการทำกิจกรรมกัน
itching for activity.
Oh,
บ้าง ไม่ อย่างที่นายเห็น
as you can see, someone left a cane on our table.
มีคนทิ้งไม้เท้า ไว้บนโต๊ะของเรา หวังว่านายจะ ระบุเจ้าของ
I simply thought you could identify its owner.
ได้ มันเป็นเรื่องไร้ สาระฉันจะใช้เวลาสักแป๊บจอห์นอย่าง
So it is nonsense. It'll take me a minute, John, at most.
มากที่สุด ดี งั้น นายก็เอาไปให้เขาด้วย
Well then, you can deliver it to him as well.
Why should I return?
Deliver it to him.
คืนให้เขาเหรอ แล้วพนักงานที่นี่มีไว้ เพื่ออะไรอะ
And what are the staff here for?
ประดับความงามเหรอ
Aesthetics?
Stubborn, Sherry, too stubborn.
ดื้อเชอร์รี่ นายเนี่ยดื้อนะเนี่ย
You wanted something to do.
นาย ต้องการทำอะไรสักอย่าง
Slapping oneself in the face is also something to do.
การตบหน้าตัวเองก็ เป็นสิ่งที่ต้องทำ
That doesn't make it worthwhile.
มัน ไม่คุ้มหรอก แต่โอเค ขอดู หน่อย
But all right, let me take a look.
No matter how long you stare at the stick, it's not going to walk itself to its owner.
นี่คือเราดมกลิ่นนะเนี่ย ตรงนี้ต้องมีอะไร กดค้างเหรอ อ๋อ มันต้องเลือกอันนี้
The cane is made of ebony. It's worn, uncared for,
ไม้กระบองมัน
and bears the scars of numerous hits.
ดูเหมือนจะพังหรือเปล่า
The cane is made of ebony. It's worn, uncared for, and bears the scars of numerous hits.
โอ้โหมีกุ้งด้วยหมึกโอ้ยน่ากินว่ะ เล่นตอนกี่โมงเนี่ย ตีหนึ่ง โอ้ my god หิวแล้ว
A crest depicting a bulb of garlic in a meadow, perhaps the Fielding family or Meadows, or Craven, from the old English name meaning garlic place. The hand grip is a head of a golden Javanese statue, probably stolen from a temple.
ด้ามจับ ของหัว เจวานิส
The dents suggest it has been used as a bludgeon.
เจเวนิส ทำจากทองเจ เวนิส
This cane is an expensive and
ที่เจเวนิสอะไรวะเนี่ย
ostentatious weapon. Its owner must be vain, volatile, and of noble English blood.
Take it with you, Sherry. Let's return it to its owner. Don't ask me about the cane. I was with you the whole time. All right. I hope you noted down your observations in your casebook.
เอาล่ะ ฉัน หวังว่านายจะจด บันทึกข้อสังเกตแต่ละอย่างที่นาย สงสัยลงไปในสมุดของนายนะ
But how are you going to find this nobleman?
แล้วก็นายจะ หาขุนนางคนนั้นยัง
The cane itself is not enough.
ไงล่ะ ดูแค่ไม้ เท้าคงไม่พอ
I may have to ask other guests if they saw things.
สงสัย ฉันต้องถามแขกคนอื่นๆว่าเขาเห็นอะไรที่นี่
CX กดเปิด bookcase หรือ casebook ปักหลักฐานแล้วคุยกับใครสักคน ลองตอนนี้ด้วยไม้เท้าโอเคงั้นก็ต้องลอง bookcase นะผมกด C แล้วก็ปักหลักฐานเนาะตอนนี้ไม่มีอะไรมากนะผมแบบกว้าง โอ้โห โอ้โห โคโดนาเกาะหมู่เกาะโคโดนา
Would you like a drink, sir?
This can คุยให้หมดแล้วผมเรามาสืบคดีแล้ว
Help me, please.
ช่วยได้ไหมครับ
Apologies, sir, but I've never heard of it.
ขอโทษนะครับ แต่ว่า โอเค ไม่เป็นไร
Excuse me, just one question.
Oh, I'm sorry, but that's beyond my knowledge.
You obviously haven't thought this all through. Or are you just annoying these people on purpose?
May I ask for your assistance?
My dear fellow, you're talking to the right man.
Well, even with your keen senses, Sherry, I doubt you'll find the cane's owner on your first try.
แม้ว่า นายจะมีสติ ก็ตามเชอรี่ฉัน สงสัยว่านาย จะเจอเจ้าของไม้เท้า ในครั้งแรกที่ลองหา
I didn't see the
ฮะแล้วนาย
And
มั่นใจพอที่จะเดิมพันมันไหม
would you be confident enough to bet on it, my friend?
เพื่อน ทำไมจะไม่
Why not?
ล่ะมาดูกันว่านายเก่งจริงหรือเปล่า
Let's see how good you really are.
โอเค โอ้โห Dark พิธีกรรมที่สุสานนะผม เป็นพิธีกรรมมืดที่สุสานAnd so right after I turn ก็คือ ในตอนนั้น ทันทีที่ฉันเลี้ยวหัวมุมถนน ฉันได้เห็นเขา Necromancer เขาเริ่มมองไปรอบๆอย่างกระวนกระวาย แต่ฉันก็รีบที่จะหาที่ซ่อนหลังป้ายหลุมศพสามัญสำนึกบอกให้ฉันวิ่งหนี แต่ตอนนั้นหน้าที่ของฉันที่มีต่อคุณ ผู้อ่าน อ๋อ นี่นักข่าวเหรอ ผู้อ่านของฉันสำคัญกว่าความเสี่ยงต่อชีวิตของฉัน โชคดีที่แวมไพร์ไม่สังเกตเห็นฉันเรียกเป็นแวมไพร์นะ และยังคงทำพิธีอันชั่วร้ายต่อไป เขายกผู้หญิงคนนั้นขึ้นจากหลุมศพของเธอและสั่งให้เธอฆ่าชายคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆ จากนั้นพวกเขาก็จุมพิตและร่วมรักกันในโลงศพที่เพิ่งขุดพบของเธอ มันกินเวลาหลายชั่วโมง แต่เมื่อดวงจันทร์คล้อยต่ำไปบนท้องฟ้า พวกมันก็กลายเป็นค้างคาวและบินหนีไป Fly away ฉันสามารถหารูปถ่ายของเหยื่อมาได้ 2-3 รูป น่าเสียดายที่สิ่งเหล่านี้ถูกตำรวจยึดไป โอเคครับผม เหมือนจะมีโน้ตให้อ่านอีกอันหนึ่งเมื่อกี้ ถ้าเชอร์ล็อกคอยติดตามสิ่งที่มาให้กับทุกคนที่เราพบเจอ ฉันจะบ้าไปแล้ว What the มันน่าจะแปลผิดแหละ Something is not working มีบางอย่างที่ไม่ทำงาน หนึ่งคำถาม หนึ่งคำตอบ ชัยโย บราโว เชอรี่ อันนี้เนี่ยเป็นเพื่อนเราครับ เขาคือใครวะ นี่คือเชอร์ล็อก ส่วนโน้ตไม่มี
Can I ask you a question?
Oh, I'm sorry, but that's beyond my knowledge.
Do you know anything about this?
Excuse me, what? I'm not sure I know.
ไฮโดรโฟเบีย
You obviously haven't thought this all through. Or are you just annoying these people on purpose?
Can you satisfy my curiosity?
Excuse me, what? I'm not sure I know.
อันบนคือ Codonian Teacher ครูโคโดเนียน คืออะไรวะ แล้วก็อาการไม่ชอบน้ำ ไฮโดรโฟเบีย น่าเห็นใจก็ sympathetic จิมโออะไรสักอย่างอะช่างมันเถอะอ่านยาก
Excuse me, just one question.
ส่วนคนนี้
Oh, I'm sorry, but that's beyond my knowledge.
คือแค่มองก็รู้เลยว่าคนนี้มีเอกลักษณ์อะไรบ้าง เป็นน่าจะเป็นนี่นะครับ German Judge ก็น่าจะเป็นผู้ตัดสินวะเป็นเหมือนศาลนะ Affable แปลว่าอะไรน่ารักเหรอ กลัวความสูงเลยนะ มันดูยังไงอ่ะ อยากรู้อ่ะ แบบเชอร์ล็อกอ่ะ แล้วก็โคนันอ่ะ เอาให้หมด
May I ask for your assistance?
I would never deny you, sir, but I know nothing about this.
เป็นมิตร มีความเป็นมืออาชีพ Italian Noble นี่แปลว่าอะไรอ่ะ ขุนนางเหรอ เป็นช่างถักด้วย โอเค มีข้อมูลเพิ่มเข้ามาครับผม บอกว่า จากการสอบสวนที่ไร้สาระของเขา อันนี้คือเป็นบทพูดของเพื่อนเรานะผม พูดถึงเรา เชอร์ล็อกต้องทำการทดลองเกี่ยวกับผลของการไม่แยกส่วนกล้วยเป็นสมุนไพรก็จริงอะไรวะเนี่ย What the ถ้าเชอร์ล็อกยังเอาแต่ถามเรื่องเดิมๆกับทุกคนที่เจอ ฉันคงบ้าไปแล้ว เขาไม่รู้ว่ามีบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง โอเค ลองดู
Do you know anything about this?
Oh, sir, I'm afraid I don't know about that.
โอเค ไม่เป็นไร ถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไร เราจะหาจากไอ้นี่แล้วกัน quest ด้านบนนะผม ฉันต้องตามหาอดีตทหารเรือที่ออกไปที่สวนหน้าบ้าน โอเค I find your owner have to Navy officer คนเขาเป็นหน้าตาเป็นยังไงวะ
Not that one, huh? You lost the bet, Sherry, but
Could you help me?
I can't help you with that,
don't let that stop your search for the Navy officer.
sir.
You obviously haven't thought this all through.
เห็นได้ชัดว่า นายไม่ได้คิดเรื่องนี้ทั้งหมด หรือนายแค่ทำให้คนเหล่านี้รำคาญ
Or you're just annoying these people on purpose.
ทำไมมันเหมือนมีเสียงอยู่ในหัวเราวะ เฮ้ย แปลกๆนะ เชอรี่ ต้องเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางของเรา ฉันไม่สามารถอธิบายความล้มเหลวของเขาในการท้าทายเล็กๆน้อยๆของฉันด้วยวิธีอื่นได้ เว้นแต่เชอร์ล็อกจะเปลี่ยนกลยุทธ์ เราจะใช้เวลาสัปดาห์หน้าเพื่อค้นหาคำตอบ จะได้มีวิธีที่ดีกว่านี้ในการเข้าถึง โอเค
Help me, please.
My dear fellow, you're talking to the right man.
นายโรช เจ้าหน้าที่กองทัพเรือนั่งอยู่ที่โต๊ะของเรากับคู่รักผู้สูงศักดิ์ ผู้ชายคุยกันเรื่องเรือยอชต์ ส่วนผู้หญิงก็หงุดหงิดกับไม้เท้า บางทีเธออาจจะวางมันไว้เฉยๆ แล้วสามีของเธอก็ลืมเอาไปตอนที่ไปพบกับคนทรง ตอนนี้ฉันมีข้อแก้ตัวที่สมบูรณ์แบบในการเข้าห้อง โอเค
Hey, Sherry, don't we now have the perfect excuse for seance?
เฮ้ เชอร์ รี่ ตอนนี้เรามีข้ออ้างที่ สมบูรณ์แบบเพื่อเข้าไปพบเดอะเซนต์
หลัก
Come on, if you hurry, perhaps we'll see the ghost.
เร็วเข้า เถอะถ้าเรารีบไปอาจจะเจอผี
You know.
มาดูก่อนเชอร์รี่ใช้เงื่อนงำและอนุมานเพื่อตัดสินว่าใครสามารถตอบคำถามของเขาได้ หรือเป็นเพียงโชค ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม มันประสบความสำเร็จ จากการสอบถามที่ไร้สาระของเขา เชอร์ล็อกต้องทำการทดลองเกี่ยวกับผลการไม่แยกส่วน What the fuck อีก ไม่น่าใช่ละ หรือต้องแจ้งทางเคาน์เตอร์
Someone left their cane at my table.
มีคนทิ้งไม้เท้าไว้บนโต๊ะของ ผม
I suspect he will want it back.
ผมสงสัยว่าเขาอาจจะต้องการมัน
My apologies, sir, but I wouldn't know how to identify its owner.
ผมเสียใจเป็น อย่างยิ่งครับ แต่ผม ไม่รู้ว่าผมจะระบุตัวตนเจ้าของ อย่างไร
So the simplest option ended in failure.
ดังนั้นตัวเลือกที่ง่ายที่สุดจึงจบลงด้วยความล้มเหลวนั่นสิ
That's irritating.
What is irritating is you trying to break the rules of my game, Sherry.
ไม่ สิ่งที่ทำให้ หงุดหงิดคือนาย พยายามแหกกฎ เกมของฉันเชอร์รี่
Don't be so lazy.
อย่าขี้เกียจ
Achievement ปลดล็อกเลยอ่ะ Pro Sportsmanship ถือว่าไม่รู้ เชอร์ล็อกคอยรบกวนผู้อื่น ผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาและนั่นทำให้เขาเริ่มรำคาญฉัน ทำไมเขาถึงถามคำถามที่ถูกต้องไม่ได้ ทุกคนเริ่มที่จะมองเราแปลกๆ แน่นอนว่าต้องขอบคุณเชอร์รี่ เขาไม่ควรเข้าไปทำให้หาคนให้งุนงง เหมือนเรายิ่งทำอะไรเหมือนมีผลต่ออนาคตว่ะ ร่างทรง อ๋อนี่ร่างทรงมันมีหมอดูป่าวะ เรียกว่าหมอดูได้ปะ
This hotel, this island, it's full of thieves.
เฮ้ย
โรงแรมนี้ เกาะนี้ โจรเพียบ
First my cane, now the diamond.
ตอนแรกก็ไม้เท้า ตอนนี้เพชร
Take your hands off me!
เอามือออกไปจากฉัน
อะไรวะเนี่ย มันคือการแสดง ละคร
Do you even know who I am?
รู้หรือเปล่าว่าฉันเป็นใคร
Hey, boy,
เฮ้ยหนู
that's my cane.
นั่นมัน
I get that a lot. It's a very common
ไม้เท้าฉันนะ
เข้าใจตรงกันนะ
design.
มันเป็นการออกแบบที่ธรรมดามากนะอะไร
What? No, that's a custom-made.
ไม่ นั่นมันเป็นการสั่งทำ
A joke. A joke. It was left at my table in the restaurant.
แค่ เราเล่นนะครับผม มัน
I thought it deserved to be returned.
ถูกทิ้งไว้บนโต๊ะครับ ผม
I'll be...
อ๋องั้นเหรอ
It is rare to encounter a straight-fingered Trupeni these
มันค่อนข้างหายาก อะนะ
ที่จะได้เจอคนที่
days. What a gentleman.
เป็นสุภาพบุรุษ
But I must ask, how did you know I was the rightful owner?
เช่นนี้ แต่ฉัน ต้องถามหน่อยว่านาย รู้ได้ยังไงว่าฉันเป็นเจ้าของตัวจริง รีบเลย หน้าแดงครับผม ยืนยันหนึ่งอย่าง เนคไท เสื้อกั๊ก สไตล์แบบ คนรวย รอยคอ ข้อมือ แหวน เลดการ์นิต หมัด เป็นรอยปะทะ ไม่สวมแหวนแต่งงาน แล้วก็หน้าแดง ผิวบวมแดง เสื้อผ้าแพง มีสไตล์ รวยและทันสมัย ข้อมือนิ้วมีรอยเหมือนโดนของแรงๆอะไรก็ไม่รู้ เมื่อพิจารณาจากตาตระกูล บนแหวนตาและไม้เท้า ค่อนข้างแน่ใจเลยว่าชายคนนี้เป็นคนคือลอร์ดคาเวน ขุนนางอังกฤษที่สูงศักดิ์ผู้ที่ชอบรีสอร์ทเพื่อรับการรักษาโรคตับ ใบหน้าที่แดงก่ำของเขาบ่งบอกว่าเขายอมจำนนต่อสิ่งที่ล่อตาล่อใจแอลกอฮอล์สักสองสามช็อต บางทีเขาอาจรู้สึกไม่สงบจากการเข้าเฝ้า แล้วก็ด้วยข้อนิ้วที่แดงของเขาเดาได้เลยว่าเป็นเช่นนี้เพราะว่าเรียนมวยเพื่อเสริมทักษะทางกายภาพทางร่างกายของเขาป่วยในรีสอร์ท เบื่อขุนนางอังกฤษ ต้องเลือกว่าอะไรนะ เมื่อพิจารณาจากตาตระกูลแหวนอันนี้นิ้วที่แดงของเขาอาจจะอ๋อเราต้องเลือกว่า เราจะคิดว่ามัน เป็นจากอะไรครับผมเช่นอันเมื่อกี้เราอ่านไปแล้วอันที่สองอันนี้ แดงจากการทุบตี อันบนไม่น่าใช่ boxing เนี่ยถ้างั้นก็อันนี้แหละ ตอบไปว่า Let's go ชายคนนี้ค่อนข้างแน่ใจว่าเป็นลอร์ดคาเวน ขุนนางที่ร่ำรวยของอังกฤษผู้ขี้เบื่อผู้ซึ่งเดินทางไปทั่วยุโรปผลาญเงินของเขา อย่างสุรุ่ยสุร่ายใบหน้าที่แดงก่ำของเขาบ่งบอกว่าเขามีปัญหากับแอลกอฮอล์เขายังมีร่างกายที่แข็งแรงและสุขภาพดีแต่ในปีที่ไม่กี่ปีที่ผ่านมาเขามีปัญหากับอารมณ์ส่วนนิ้วข้อนิ้วที่เขาแดงก่ำนั้นเพิ่งทุบตีคนอย่างน้อยหนึ่งคนมาอย่างรุนแรงเมื่อไม่นานมานี้ปัญหาความโกรธของเขา สะสมกับแอลกอฮอล์และความขัดแย้งทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทอาจทำให้เขาเป็นคนหัวรุนแรง
Simple deduction.
ก็ง่ายๆไม้เท้าของ
Your cane told me everything I needed to know.
คุณบอกทุกอย่างให้ผม รู้
I was after a strong middle-aged man with a keen interest in adventure,
ผมตามหา ชายวัยกลาง คนที่แข็งแรงมีความ สนใจในการผจญภัยและมีเลือด
noble blood, and affection for strong drink.
อันสูงส่ง และรักในการดื่ม สุราและถ้าอยากให้ไปไกลกว่า
And if one were to go further, one may even be able to extrapolate your name from your heraldic.
นั้นก็อาจจะอนุมานถึงชื่อของ คุณจากอัตลักษณ์และตราประจำพระองค์ลอร์ดเคเวน
ช่วงแรกๆอาจจะเบื่อนะครับหน้าเกมน่าเบื่อแต่ว่า ถ้าใครชอบ
Marvelous.
พิเศษยอดเยี่ยม
เชอร์ล็อกหรือว่าอยากสืบ
Simply
สุดๆไปเลยนั่นข้า
คดีอะไรแบบนี้แล้วก็น่าจะสนุก
marvelous.
เอง ลอร์ดแอ นดรูว์
That's me,
แต่กลางๆ
เคเวนนาย
Lord
เรื่องหรืออีกสักพักหนึ่งน่าจะ
คือหมอดูที่แท้จริง ได้ยินไหมเอมม่า
มีอะไรที่ ทำให้ระทึก
You are the real medium.
ขึ้นมาหน่อย
You hear that, Emma? Well, you found my cane.
เยี่ยม นาย เจอไม้เท้าของ
Perhaps you can locate my diamond, too.
ฉันบางทีนายอาจ จะหาเพชรของฉันเจอด้วยนะ นาย ควรทำมันจะกลายเป็นของเล่นสำหรับนายเลยใช่
Yes, you should do it. It'll be child's play for you, Mr.
ไหมคุณ
Holmes. And if a
โฮมส์ครับ
ผมครับ
child can do it,
และถ้าเด็ก ทำได้ผมแน่ใจ
then I'm sure the local police can suffice.
ว่าตำรวจท้องที่ก็น่าจะเพียงพอที่จะหามันเจอ
The police? Why bother?
ตำรวจเหรอ ทำไมต้องยุ่งยากฉันรู้ว่าไอ้ตัวตลกนั่น
I know this harlequin stole it.
ขโมยไป
The only question is, where is it hidden?
ปัญหาเดียวคือมันซ่อนไว้ที่ไหน ได้ เอาไม้ เท้ามาให้ฉัน
Fine, give me my stick and I'll resolve the matter myself.
ฉันจะจัดการเอง ไอ้โจรรายนี้เนี่ยมันเกือบจะสารภาพแล้วแหละเพียงชก
This thief almost confessed after a single punch.
อีกแค่หมัดเดียว
I suspect a beating may result in answers of
ผมเกรง ว่าการทุบตีจะไม่ได้คำตอบจากเขา
questionable veracity.
ความจริงที่น่าสงสัย
Fine. I shall spare you and the trouble if you first answer me this.
เอาล่ะ ผมจะไม่รบกวนคุณ ถ้าคุณตอบคำถามผม Tell about diamond What about address อันนี้แปลว่าอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นกับที่ประทับ
คุณบอ
You
ทรง
กว่าพวกร่างทรงปล้นคุณไปในงานเสวนา
insist the medium robbed you during a seance.
แต่มันเกิด อะไรขึ้นกันแน่
But what occurred exactly?
Ah!
บรา มันเป็นกลอุบายที่สกปรกเรานั่งอยู่ใน
It was a dirty trick.
ความมืดสวดมนต์
We were sitting here in the dark, chanting and holding hands as expected.
และจับมือกันตามคาด จากนั้นก็มีบาง
Then something began to appear from the medium, like a
อย่างปรากฏขึ้น จากตัวกลาง เช่นก้อนเมฆหรือ ฟองสบู่
cloud or a bubble.
นักต้มตุ๋นเรียกมันว่า
The swindler called it
ectoplasm
ectoplasm.
อ๋อใช่
Ah, yes.
พบได้ ทั่วไปในร้านค้าจิตวิญญาณมันค่อนข้างน่าตื่นเต้น
Common in the spiritualist trade, and quite the spectacle.
Indeed, perhaps too much.
แน่นอนมันอาจจะมากเกินไป เอม ม่าที่รักของฉันกรีดร้องด้วยความสยดสยอง
My beloved Emma screamed in horror, and I stood to defend her, attacking that cursed ghost.
และฉันก็ยังยืนหยัดเพื่อปกป้องเธอโจมตีผีต้องสาป นั่นช่างกล้า
How brave.
หาญ
But my hand hit nothing.
แต่มือฉันไม่โดนอะไรเลย ร่างทรงกระโดด
The medium jumped away from me, and Emma fainted.
หนีไปจากฉัน และเอมม่าก็สลบไปฉันจุดเทียนและเพชรก็หายไปเลย
I lit the candle, and the diamond was gone.
Tell me about โอเค ต่อเลย
How does a priceless diamond become the subject of a seance?
เพชร ที่ประเมินค่าไม่ได้กลายเป็นประเด็นในการเข้าทรงได้ยังไง มันเป็นอุปกรณ์ที่ผิดปกติ
It is an unusual accoutrement.
Emma wished to speak with its former owners.
เอมม่า ต้องการพูดคุยกับเจ้าของคนเดิมปู่ของฉันบอ
My grandfather told us it belonged to a Rajah, an Indian king.
กว่ามันของราชากษัตริย์ อินเดีย
So you were summoning long-dead Indian royalty and,
ดังนั้นคุณเลยอัญเชิญ ราชวงศ์ที่ตายไปนาน แล้วของอินเดีย
pray tell,
และช่วยบอกทีว่า
you were expecting him to converse in English?
คุณกำลังคาดหวังให้เขา สนทนาเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม
To be frank, Mr.
พูดตามตรงนะคุณโฮม
Holmes, I don't believe in ghosts.
ผมไม่เชื่อเรื่องผี แต่เอมม่ารู้สึก ทึ่งกับความคิดที่จะได้พบกับ
But Emma was fascinated by the idea of meeting a real king, even a dead one.
ราชาตัวจริง ถึงแม้จะตายไป แล้ว
Well, a crown is a crown.
เอาล่ะ มงกุฎก็คือมงกุฎคุณสามารถ
Can you describe the stone itself?
อธิบายตัวของมันได้ไหมเพชร
A yellow
ผมว่าจบ
สีเหลืองน้ำหนัก
diamond, not less than
บทสนทนา
ไม่ถึง100 กะรัตและมี
100 carats, and
นี้แล้ว
รูปทรงไข่ที่สมบูรณ์
พอก่อนแล้วกันจะได้
perfectly shaped. There
แบบ
ไป
was not a mark.
ไม่มีอะไรอื่นอีก
แปลจะได้รู้เรื่องเพิ่มครับผม เพราะไม่งั้นงง โอเคเดี๋ยวผมไปมอง ดูรอบๆแล้วกัน
Stay here and don't touch anything.
แล้วก็อยู่ที่นี่นะครับผมไม่ต้องจับอะไรแล้วก็เดี๋ยว ผมจะไปดูข้าง
Get further.
นอก
Don't fret, I'm keeping a close eye on this thief.
ได้เดี๋ยวฉันจะ จับตาดูไอ้โจรคนนี้ไว้
Ghost of the Past ห้องนี้มีอะไรให้สำรวจใช่ไหม งั้นเดี๋ยวขอสำรวจแล้วผม งั้นก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอ part Sherlock Holmes Chapter 1 part ไม่เอาเป็น part 1แล้วกันเป็น part 0แล้วกันนะผมโอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ถือว่าเป็น prologue ก่อนอาจจะอัด น่าจะเล่นแหละเล่นให้จบแหละ แต่ต้องหาแนวเล่นก่อนว่าจะเล่นยังไงเพื่อไม่ให้น่าเบื่อผมเพราะว่าผมรู้สึกว่า ถ้าเราอัดเฉยๆแล้วไปลง YouTube หรือว่าไปลง โซเชียลแล้วมันถ้ามันอัดแบบคลิปยาวๆเลยมันจะเปื่อยน่าเบื่อเราต้องเน้นเนื้อเรื่อง แล้วก็เน้นการกระทำที่มันดูน่าตื่นเต้นนะผมโอเคนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายโอเคครับนี่เป็นเสียงหลังจากที่เล่นเสร็จและแปลเสร็จนะผมก็เราได้รู้อะไรหลายอย่างเลยเช่นเรามาที่นี่เอาไม้เท้ามาคืนแล้วก็มาดูร่างทรงแล้วก็ได้เจอข่าวว่าท่านผู้ดีคนนี้ทำของหายเพราะฉะนั้นเราก็จะตามหาของให้เขานั่นก็คือเพชร
สวัสดีครับ เจอกันครับ ไปแล้ว
และขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเล่น 40 กว่านาทีและใช้เวลาตัดเกือบทั้งวัน